ครับอันนี้มาดูมาดูในส่วนที่สองนะครับเมื่อกี้ที่ผมอธิบายไปในเรื่องของตัว Perfect Coat หรือว่า Fiber Stone ที่เราใช้ในการที่ป้องกันน้ำซึมจะเห็นไหมครับว่าส่วนส่วนนี้นะครับที่ ที่เขาทาไว้เนี่ยนะครับอันเนี้ย ถ้าเราเราลดน้ำไปเนี่ยนะครับ น้ำมันจะซึมเข้าไปข้างในปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ อันเนี้ยข้างในเนี่ยข้างบนเนี่ยน้ำมันจะซึมเข้าไปนะครับอันนี้คือการที่เราไม่ได้ทาเคลือบพอเราไม่ได้ทาเคลือบไว้เวลาราดน้ำไปจะซึมเข้าไปแต่ส่วนที่ทาเคลือบเนี่ยน้ำจะไหลลงมาข้างล่างนะครับแต่มันแบ่งเป็นสองส่วนอันนี้คือเงาอันนี้คือด้านเพราะฉะนั้นนะครับวัสดุพวกนี้เนี่ยเวลาเราไปทาที่บ้านเนี่ยนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นว่าเราทาแล้วเป็นยังไงนะครับส่วนนี้คือส่วนที่เงาซึ่งมันจะมองเห็นแต่ส่วนนี้เป็นส่วนที่ด้านเพราะพอส่วนที่ด้านปุ๊บเนี่ยนะครับสังเกตว่าถ้าโดนน้ำเนี่ยน้ำจะหยดจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเป็นลักษณะน้ำที่มันราดไปอันนี้จริงๆเขาทำตัวอย่างไว้นะครับผมก็แอบตอนที่เขาร้องเพลงกันข้างบนเวทีก็ลองมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันซึ่งอันเนี้ยท่านไปเลือกซื้อได้นะครับไปที่เอ่อ Perfect Coat นะครับ Fiber Stone ลองเข้าไปในเว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ช่างรู้คู่บ้าน ดอท คอม แล้วไปดูที่ มิสเตอร์ Paint นะครับจะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่เพื่อที่ติดต่อได้ครับ ก็อันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ได้ครับ